สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lord Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผม วันนี้ครับมาอยู่กันในเกม
Chegou a hora,
Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม
solta o som.
Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดวันนี้เลยก็จะมีในส่วนของ โค้ด skin ปืนแบบถาวร
Chegou a hora,
ครับผม
solta o som.
แล้วก็โค้ดท่าทางครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดกระเป๋ากันด้วยนั่นเองนะครับผมทั้งหมด3โค้ดนะฮะถ้าใครนะครับอยากได้โค้ดนี้นะฮะก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ด นะครับผม
Chegou a hora, solta o som.
นะครับกดไลค์กันเลยถ้าน้องกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับ แต่นะครับก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดหนึ่ง ในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร 1,060 เพชรครับจำนวน10รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละคร นั่นเองครับ
My bullet is worse than my
เป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครวูฟราตัวนี้นั่นเองนะครับจำนวน5แพ็กเกจนะครับผมราคา 1,499 เพชรครับก็จะได้รับเป็นเซตพิเศษของวูฟรานั่นเองนะครับก็จะได้ทั้งชุดและก็ตัวละครเลยนะครับแล้วก็จะมีอาโลกนั่นเองนะครับอีก5แพ็กเกจนะครับผมได้ทั้งชุดและก็ตัวละครเหมือนกันนะครับได้ครบเลยนะครับโอเคนะแล้วก็มีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนแบบถาวรครับผม1กระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนนะฮะบอกพี่มานะฮะพี่ที่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะฮะ ไม่ว่าเป็นแบบใหม่นะฮะหรือว่าแบบเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดนะฮะ โอเคนะฮะแล้วก็พี่จะมีการจะส่งของขวัญให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยนะฮะพี่จะทำการจะส่งไปให้นะครับผมและทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับ ไม่เป็นบัตรเป็นชื่อนะฮะเราเป็น2ของท่าทางนะฮะเราเป็น2ชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดนะฮะโอเคแล้วก็พี่มีกติกา4ข้อนะครับผมสำหรับการรับของรางวัลกติกาข้อแรกกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองเอาไว้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับผม4ข้อนะฮะสำหรับกติกาถ้าอยากได้กันก็อย่าลืมทำตามกติกาด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่พาดูโค้ดกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเริ่มมาที่2 skin ปืน skin ปืนเป็น2 SMG นะฮะเป็น2 MP40 Flashing Splash นั่นเองนะครับนี่นะก็เป็นกระบอกนี้นะครับบวก damage 2นะฮะบวกอัตราการยิง1แล้วก็ลบระยะ1นะครับโอเคนะแล้วก็จะมีใน2เป็น Scar Arctic Titan นะครับบวก damage 2เอ้ยบวก damage 1นะฮะแล้วก็ บวกอัตราการยิง2นะฮะแล้วก็ลบ magazine 1นะฮะสำหรับกระบอกนี้นะครับแล้วก็มี MC1 Griffin Fury นะครับก็บวก damage ไม่ได้บวก damage อันนี้นะเป็นบวกอัตราการยิง2บวกระยะ1แล้วก็ลบความเร็ว reload 1นะครับก็เป็น skin ปืนแรงทั้งคู่เลยนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทมโค้ดของเรานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นกระเป๋าครับกระเป๋านะฮะแล้วก็ท่าทางนะครับกระเป๋าเป็นในส่วนของ กระเป๋าเอ้ยไม่ใช่กระเป๋าหนูน้อยตัวโลกนะครับเป็นสองกระเป๋า Baby Shark ไหนเอ้ยโอ้นี่เลยมาละนะครับเป็นกระเป๋าพี่หลามมานี่เลยนะครับ ก็จะมีสองเป็นท่าทาง Baby Shark เหมือนกันนะครับนี่เลยนะเป็นท่าทาง Baby Shark จูจูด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 ู Baby Shark ประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่าทางโอเคนะฮะถ้าใครอยากได้โค้ดครับก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับโอเคแต่ตอนนี้พี่ขอพาไปอัปเดตเกมก่อนก็แล้วกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยจะมีในส่วนของเป็นกิจกรรมทายถูกใจอย่างนี้นะพี่ไม่แน่ใจว่าทายอะไรนะครับตรงนี้ พี่ไม่รู้เลยว่าทายอะไรนะครับน่าจะเป็นในส่วนของการเชียร์ทีมตรงนี้มั้งนะครับเชียร์ทีมโปรดตรงเนี้ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับนี่เป็น EVO นะครับนี่เลยนะครับเป็นในส่วนของ EVO นั่นเอง EVO eSport นะที่ได้แชมป์ไปนะครับ ก็ เป็นอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นฝั่งของประเทศอะไรนะได้เป็นอินโดนีเซียนะครับเอ้ยไม่ใช่อินโดมั้งนะฮะน่าจะแถบเอเชียนี่แหละนะครับเพราะว่าเป็นการแข่งของเอเชียนั่นเองนะครับนะครับแล้วก็มีในส่วนของนี่นะฮะ match win ตรงนี้นะครับก็ดูไลฟ์สดตรงนี้พี่ไม่ได้ดูนะ ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษนะครับก็ จะมีในส่วนของเป็นกิจกรรมนี่เลยนะครับ Free Fire นะฮะ X นะฮะ ดาบพิฆาตอสูร The Movie Demon Slayer นั่นเองนะครับสู่รถไฟสู่นิรันดร์อันนี้พี่ไปดูมาแล้วนะฮะก็สนุกมากบอกเลยสนุกมากดูเดือดมากนะครับแนะนำให้ไปดูกันนะสามารถไปดูได้ในโรงภาพยนตร์ทุกที่เลยนะครับทั่วประเทศในวันที่ 9 ธันวาคมนั่นเองนะครับทุกที่นะฮะนะก็ แนะนำให้ไปดูนะฮะเพราะว่ามันดุเดือดจริงๆไม่อยาก spoil นะแต่สนุกอ่ะนะครับฉากต่อสู้แบบสุดยอดนะอันนี้ก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยนะพี่แลกมาแล้วนะครับแล้วก็มี2พวก กิจกรรม รับของฟรีต่างๆแหละนะครับที่มันส่งในกล่องจดหมายนะครับแล้วก็มีอันไหนอ่ะเนี่ยเหมือนเนี่ยดิวเนี่ยรับระเบิดนะนู่นนั่นนี่ก็ว่าไปเนี่ยนะครับเอามาเล่นนะเนี่ยคิว นะครับประมาณนี้นะครับพี่ก็พูดไม่ถูกเหมือนกันว่าอะไรมาใหม่บ้างเพราะว่าพี่ไม่ได้เข้าเกมมาเมื่อวานนะครับเพราะว่า ติดธุระนะครับแล้วก็จิ๊บนะสุ่มนิดนึงนะแล้วก็มีดาชานะครับดาชาแล้วก็มีอันนี้ยังอยู่นะครับบึ้มปั๊บเขาให้นะฮะโอ้โหเกลือจริงนะแล้วก็จะมี2เป็นท่าทางใหม่นะมันถ้ามันไม่ใช่ท่าทางใหม่ดิท่าทางเก่าเนี่ยเปิดขายนะท่าทางอันเนี้ยนะครับนะครับเปิดขายนะฮะแล้วก็มี2กิจกรรมวันเดียวนะอันนั้นก็อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยแล้วก็มีการลดราคานะเป็นการลดราคาเนี่ยคือผ่านมาแล้วพี่ไม่ทันนะครับอันนี้พี่ไม่ทันจริงๆนะนี่พี่ไม่แจ้งกิจกรรมเฉยๆนะครับเพราะว่าไม่ทันจริงๆพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับผมโอเคนะฮะก็สำหรับกิจกรรมในวันนี้เนี่ยแบบของมันมีน้อยมากๆนะพี่บอกก่อนเลยว่า ของมันน้อยมากแบบคือของน้อยอ่ะเข้าใจใช่ไหมแบบว่าของมันน้อยเกินนะทุกคนนะครับคือของพอของมันน้อยแล้วอ่ะคือ พี่ก็ไม่รู้จะแนะนำกิจกรรมอะไรให้น้องๆดูกันเพราะว่ามันไม่มีของใหม่เข้ามาแล้วพี่ก็เป็นคนที่ ชอบอัปเดตของใหม่นะครับซึ่งตอนนี้ของใหม่ไม่มีเลยนะครับมีแค่แบบเนี่ยวูบราขาย 393ไอ้
My bullet is worse than my bike.
399 เพชรนะนะครับก็มีประมาณนี้นะครับไม่ค่อยมีอะไรมากจริงๆนะครับสำหรับเกมตอนนี้นะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับผม
My bullet.
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา ไปหาอะไรทำในร้านค้ากันดีกว่านะครับสำหรับตอนนี้ร้านค้าก็มีเป็นในส่วนของแพ็กเกจวูบรามาขายด้วยเนาะนะครับก็อันนี้999เพชรนะครับพี่มีแล้วนะครับ ตอนนี้พี่มีเพชรอยู่ 10,000 นะฮะเดี๋ยวเราไปหาอะไรที่เรายังไม่มีกันดีกว่านะครับคือส่วนใหญ่มันจะมีกันหมดแล้วเว้ยเนี่ยไอ้หลักๆจะเป็นชุดพวกนี้ไว้ที่พี่ยังไม่มีนะฮะชุดพวกนี้นะ แต่ว่าพี่คิดว่าชุดพวกนี้คือ พี่ขาดลูกแก้วอีก7ลูกนะครับ7ลูกน่าจะหมดสัก 5,000 เพชร โดยประมาณนะฮะแล้วก็ จะมีราชาพี่อยากได้อันนี้นะฮะโอเคมาเดี๋ยวเรามาสุ่มในส่วนของเป็น การ์ดตัวละครเลเวล8กันดีกว่านะครับนะครับมาโอเค let's go นะ300เพชรนะฮะต่อ1ครั้งนะครับจัดไป อึ๊บโอ้โหไม่ได้นะครับ ครั้งแรกไม่ได้ โอ้โหได้เป็นแพ็กเกจเคลลี่มามีแล้ว5โอ้โห โอเคไปอีก300เพชรโอ้โหออกยากมาก ออกยากมากจริง ออกยากมากเวอร์โอ้โหแพ็กเกจเคลลี่อีกแล้ว มาอีกครั้งหนึ่งครับผม โอ้โหออกยากเวอร์ ดูดินะครับ อ่ะอีกครั้งหนึ่งเลยกันนะครับโอ้โหไม่ออกครับ ไม่ออกจริงดิ เฮ้ยได้แพ็กเกจได้ใช่อีกแล้วนะครับ อ้าวเรียบร้อยฮะการ์ดเวล8ไม่ออกนะครับบอกไว้เลยว่าการ์ดเวล8ไม่ออกให้เรานะครับสำหรับตอนนี้เนาะนะครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะจะมีในส่วนของเป็น อะไรนะเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับสำหรับเป็นอาวุธนะฮะอาวุธ ที่เขาแจกไม่ใช่อาวุธดิจะเป็นในส่วนของกล่องศพนะครับกล่องศพอันนี้น่าจะรับกันแล้วเนาะที่พี่พูดไปตอน กลางๆนะครับไหนเอ่ยเป็นกล่องศพอ้าวนี่กล่องดวงใจอยู่นี่นะครับนี่เลยนะกล่องศพอันนี้เลยนะฮะอันนี้มันไม่ค่อยเท่ที่เขาแจกเนี่ยให้ login วันเดียวเนาะอันนี้มันไม่ค่อยเท่แต่ว่าก็เอามาไปทางได้นะก็มีท่าทางนะครับท่าทางเป็นในส่วนของ ท่าทางเชียร์นะท่าทางเชียร์นี่เลยนะฮะ เนี่ยไหนเอ่ยโอ้โหหายากมากคือมันมีหลายอย่างนี่เนี่ยเข้าชาร์จนี่ไปเลยไปเลยไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคือมันไม่มีอะไรอัปเดตจริงๆนะครับก็สำหรับ item code ของเรานะฮะอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนะครับเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับผมพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็สำหรับคลิปนี้ครับผมบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆเกลือ